สวัสดีนะครับ กัลยาณมิตรธรรมทุกๆท่าน ณ บัดนี้ทุกท่านก็จะได้รับฟังธรรมะจากโค้ชแบงค์สอนออกกำลังกายสไตล์บ้านๆ หรือวิมานองค์พระศิวะมหาเทพ ซึ่งสอนการปฏิบัติเจริญกรรมฐานนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดคุยที่มาของ คำว่านาคเกิดมาได้อย่างไรนะครับ ในสมัยหนึ่ง ตอนที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ก่อนที่จะเข้าปรินิพพาน ก็มีพญานาคราชตนหนึ่ง ซึ่งมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาอย่างยิ่ง เลื่อมใส ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นอย่างยิ่ง จึงแปลงกายมาเป็นมนุษย์ จึงได้ขอพระศาสดาขอบวช พระศาสดาท่านก็ทรงบวชให้นาคนั้น มีนามว่าภูริทัตหรืออะไรประมาณนี้แหละ ผมก็จำไม่ค่อยได้ แต่ก็มาเผยแพร่ให้ทุกท่านได้รับฟัง เพื่อจะได้ทราบความเป็นมาของคำว่านาคนั่นเอง พระศาสดาก็บวชให้นั่นเอง ต่อมาเมื่อตอนดึก ฝ่ายพระสงฆ์ซึ่งเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ซึ่งเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ตอนดึกร่างกายก็เปลี่ยนไปเป็นสัตว์เดรัจฉาน เป็นงูยักษ์ เปลี่ยนแปลงไปเป็นพญานาคราชนั่นเอง ฝ่ายพระสงฆ์ซึ่งเป็นสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงได้ไปทูลบอกพระศาสดา คือหรือพระมหาโคตมะนั่นเอง พระพุทธเจ้าจึงจับสึกนั่นเอง ต่อจากนั้นเป็นต้นมา พญานาคราชจึงบอกว่าก่อนที่ตนจะจากไป ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปขอนับถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ว่าเป็นสารณะ ต่อไปเมื่อจะมีการบวชนาคเกิดขึ้น เมื่อจะมีการบวชพระเกิดขึ้นนะครับ ขอให้เอาชื่อของตนนั้นไปนำชื่อเรียกว่านาคนั่นเอง นั่นจึงเป็นประวัติเรื่องการบวชนาคนั่นเอง ตอนนี้เราก็จะมาเข้าใจว่าเรื่องการบวชแทนพระคุณมารดาบิดา ซึ่งจะนำพาให้ คุณพ่อคุณแม่หรือคุณแม่นั้นได้จูงผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์อย่างไร มาฟังกันนะครับ ไม่ใช่ว่าบวชแล้วก็จะได้จูงผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ อยู่ๆก็จูงผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์เลย มันก็จะไม่ใช่ ถ้าบวชมาแล้วศึกษาเล่าเรียนในธรรมะ เราจะต้องเข้าใจความเป็นจริงของความเป็นพระสงฆ์ เวลาที่พระสงฆ์ห่มผ้าเหลืองนั้น เขาเรียกว่าสมมุติสงฆ์ยังไม่ใช่พระที่แท้จริง ความเป็นจริงของความเป็นพระที่แท้จริง หมายถึงว่าได้ดวงตาเห็นธรรมคือโสดาบัน ได้สกิทาคามีอนาคามีและอรหัตผล จึงเรียกว่าพระแท้ ส่วนพระผู้ใดก็ตามซึ่งเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แต่ก็ยังไม่ได้ความเป็นโสดาบันก็ตาม แต่ตั้งใจเชื่อมั่นครูบาอาจารย์ ไม่บอกยากไม่บอกมึน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็ตั้งใจไหว้พระสวดมนต์เจริญภาวนา แล้วก็ตั้งใจเจริญกรรมฐานจนเกิดปัญญาในทางธรรม พระผู้นี้ก็จะนำพาให้คุณพ่อคุณแม่จูงผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ แต่ถ้าบวชไปแล้วไม่เชื่อมั่นครูบาอาจารย์ ครูบาอาจารย์บอกอะไรก็เถียง ปฏิบัตินอกลู่นอกทาง ไม่ตรงกับที่พระพุทธเจ้าสอน ก็จะทำให้การที่เป็นพระเนี่ย ผ้าเหลืองมันจะร้อนมาก ร้อนเหมือนไฟ พาให้ไปตกนรกมากมาย นั่นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกว่าเวลาเมืองนรกนั้น จึงมีพระสงฆ์นั้นไปนรกมากมาย ถามว่าทำไมตกนรกก็เพราะว่าปฏิบัตินอกลู่นอกทางนั่นเอง ดังนั้นแล้วถ้าใครมีลูกแล้ว ถ้าลูกใครตั้งใจบวชศึกษาเล่าเรียน ลูกตั้งใจศึกษาเล่าเรียนก็จะนำพาให้มารดาบิดาของตนนั้นขึ้นสวรรค์แน่นอนนะครับ การบวชพระนั้นเราจะต้องหาชายที่บริสุทธิ์นั่นเอง ประพฤติพรหมจรรย์ พรหมจรรย์ในที่นี้ก็หมายถึงว่าไม่เคยมีลูกไม่เคยมีเมีย แล้วการมีเมียบวชพระได้ไหม บวชได้ ถ้าบวชไปแล้วไม่มีความเกี่ยวข้องต่อภรรยาของตนเองนั้นคือบวชได้ แต่ถ้าบวชไปแล้วยังคิดถึงภรรยาตนเองอยู่ การบวชจะได้บุญไม่เต็มที่ บุญจะตกไปหาภรรยาของตนเอง ประมาณนี้ สาธุเจริญในธรรม